เด้อ
โอ้
ดู
โอ้ย แต่แซ่บครับ หนึ่ง สอง สาม เย้ แซ่บ ผ่านมา วันชัยน้อยเป็นไงเนาะบัดนี้ ต้มซุปหางวัว เป็นไง ผ่านไหม ผ่านได้ป่ะ โอ้ย ต้มซุปหางวัวครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย ซื้อมากับซุปเก่งมาสู่พญาหัวโลนกิน โอ้ย แซ่บบักคักเลย โอ้ ต้มอีกรอบเป็นบ่อาจารย์
ครับ อันนี้ต้มเครื่องใส่เครื่อง
ลมเปื่อยแล้วมั้งนี่พี่น้อง โอ้ หม้อบักใหญ่เลย ซื้อมาให้อยากให้กิน ย่านแต่บ่ได้อยากได้กิน ของแท้เด้นี่อาจารย์เนาะ
ครับ
แน่นอน แน่นอน
ล้างก่อนตัว
ซุปเก่ง ยกเข้าละ
ลองท้องแล้ว
ครับ วันนี้ก็ซื้อซุปหางวัวนะครับ จะทำซุปหางวัวให้นักมวยที่จะต่อยช่องเจ็ดสีวันชัยน้อยนะครับเนี่ย วันที่ 13 นี้ฝากเชียร์ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าเพชรฤทธิ์นะครับผม เหล่าโชคเจริญราชสีห์นะครับเนี่ย แล้วก็วันชัยน้อยนะครับ มาดามเชอร์นะครับ ผมผู้สนับสนุนนะครับของมาดามเชอร์นะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ลองเบียร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมจะทำซุปนะครับ ซุปหางวัวนะครับ ลงทุนให้เลยนะนี่ สนาเด้อ เอา รวมพลังเข้าไป
มาเทเลยครับ
สอง สาม เย้ ฝากเชียร์ด้วยครับ ช่องเจ็ดสีคู่เอกครับผม กับคู่รอง
ลงหม้อซุปเลยครับ
เดี๋ยว อัน โอ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้ มันจี อาจารย์ยังต้องเติมน้ำอีกเล่นของว่า
ครับ มันหล่นแล้ว มันหล่นแล้ว เติมไม่ได้แล้วนะ เนี่ย
เจียวกระเทียมอาจารย์
ครับ ตักใส่หม้อ เครื่องปรุงครบหมดแล้ว ทั้งพริกทั้งถั่วเครื่อง
ใส่เครื่องนี่มันหอมบ่อาจารย์นะ
ครับผม
กระเทียมเจียวเนาะ
กระเทียมเจียว น้ำส้ม น้ำหยังอยู่พุ้น ฟัง
รวดแล้ว อาจารย์เราเฮ็ดแล้วกินแซ่บ
ครับผม
บ่ด่า เฮ็ดได้กินเก่งปานนี้บ่ด่าเมียป๋าเนาะ
ฮะ
ผมยาวนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้นะ สองคนนี้จะต่อยช่องเจ็ดสีนะครับ เพชรฤทธิ์นะครับ เหล่าโชคราชสีห์ ผมมันยาวโพด เอาแค่ข้อเดียวข้อครึ่งนะ ผมมันยาว
ได้พี่ เดี๋ยว
และอีกคนนึงได้นี่ไหน เรียบร้อย ไม่เหลือ เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ เดี๋ยวพี่ลองตัดให้ เอาสกินเฮดเลย เจ้าวันชัยน้อยนะครับ
สกินเฮดไม่เอา
ก็เดี๋ยว
หลุดจากทหารยังไงนี่
ไม่ เดี๋ยวจะตัดให้ เดี๋ยวตัดผมให้นะ เอารู้เรื่องพรุ่งนี้นะ เจ๊
เดี๋ยวผมไปตัดวันนี้แหละ
ไอ้ชาร์จแบตไปเด้อ เนี่ยตัดผมรู้เรื่อง เออ อ้าว มีบ่
เด้อ
โอ้
ดู
โอ้ย แต่แซ่บครับ โอ้ สุดยอดจาน โอ้ สุดยอดอาจารย์ ตำบักหุ่งปลาส้มครับผม มึงในพี่น้อง อุ้ย ปวดแล้ว กับข้าวกับน้ำ ลุยลุยลุยครับ สุดยอด สุดยอด ลุยพ่อจ๋าลุย
บีบมะนาวใส่ครับ
บีบบักนาวใส่บ่
บีบมะนาวใส่ราด
เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ต้มซุปหางวัว โอ้
ช่องเจ็ดสีครับนี่ วันชัยน้อยครับ
วันชัยน้อยเป็นไงเนาะบัดนี้ ต้มซุปหางวัว เป็นไง ผ่านไหม ผ่านเลยบ่ ผ่านตีเมืองสนาได้ห้อง เร็ว ต่อยวันเดียวกันนะครับ ช่องเจ็ดสีนะครับ โอ้ย
อาจารย์ผู้ให้อยู่แต่ว่าเห็นก็
ซ่อนบ่ ผ่านบ่
มีเติมครับ
โอ้ย
เจ้าใจหมอ เด้อ ใส่หมอหุงข้าวไหม
โอ้ แซ่บว่ะ ตามมาต้องเด้อ ปลาแดกบองเด้อ มีเด้อ
ปลาแดกบอง ปลาแดกบอง
โอ้ แก้วไหม เออ โอ้ มีความสุขเลยว่ะ
มีเสียก็ปลาแดกครับ
ปวดแล้วกับข้าวมื้อนี้เนาะ อลังการงานสร้าง โอ้ย
บรรยากาศ
อันนี้หมกยังวันนี้พ่อ
หมกปลา
เอาพ่อหมักเองบ่ คือซื้อเขามา
อ๋อ ซื้อเขามา
คือซื้อมาหลายจ้ะ ซื้อมาเพื่อบ่
ผมสั่งนี่
โอ้ วันนี้ก็มีความสุขอีกวันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แบบมึงครับ ก็ขอให้เทรนเนอร์ผม พวกอาจารย์มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ครับผม นักมวยก็ขอให้ชนะนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เย้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ลุยเฮา โอ้ย
แซ่บกว่าเด้อ
ก็มึงนะ
เพื่อว่าอาจารย์
แซ่บๆ ครับอาจารย์ ฟังคุณ ถึกพวกเราโบกไงพวกตะวุดเนาะ
เออ โบกไงพวก ลิ้นพันเนาะ
โบกไงโพดตะวุดกินมื้อเช้า
ตัวกินเป็นสักไว้ให้เลย
อาจารย์กำลังเปื่อยพอดี เปื่อยแล้วมันก็บ่แซ่บ มันต้องหยำมันหน่อย
เออ บุก ปืดๆ เนาะ
เซียนบุก
ยังไงอยู่
ลองตักกิน ตักกิน ตักกิน
เปื่อยครับ
แซ่บกันเลยเนาะ
ครับ
ตัว
ส่วน
เอา
แซ่บบ่แก้วพริกดิบ
ลอง ลอง
จานปรุงจังได๋วะ ตำกระเทียมพริก
กระเทียม ปลาแดก ชูรส
ชูรสนี่
จานหนึ่งกินแล้วกินแซ่บ เฮ็ดสะอาดพร้อม เฮ็ดเร็วพร้อม
บ่เก่งเฮ็ดพอกินได้ มันจะเปิดร้านอาหารพอกินได้
กระไดต้มแซ่บกว่านี้
เออ มึงอย่าบอกดิล่ะ เฮ้ยเนาะ มันสิเสียกำลังใจ กูว่าเด็กกว่าเมื่อกี้
กระไดต้มแซ่บกว่านี้
กระไดต้มแซ่บกว่านี้ อย่าบอกสั่น มันสิเสียกำลังใจ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่
โอ้ย อย่าไปบอกสั่น สิเสียกำลังใจ เห็นแต่พ่อจ๋าแล้วว่าคันวันฉลองต้มแซ่บกว่านี้ จักสิบ่ไว้หนังอาจารย์หนึ่งก็ส่วนสิเฮ็ดให้กิน
ส่วนสิได้กินเลย
เออ เพิ่นว่าวันฉลองต้มแซ่บกว่านี้เพิ่นบอก
สมัยตะกี้เนาะ ร้องลุมพินีเก่าไหม
แม่น
ซุปหางหมูเนาะ
หางหมูหางวัวเหรอ ดูตน
ใช่ ใช่ น่าจะทันอยู่
ไปพักก่อน ไปพักก่อน ไป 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 ไปวันชัยน้อยด้วย ไปอาบน้ำพักก่อน ไป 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 ไปวันชัยน้อยไป ครับ ครับ ไปพักก่อนไป เฮ็ดแล้วก็เมี้ยนว่าที่อาจารย์เป็นสีตัว
ครับ นี่แหละ ดีครับ บ่มีคือ
หน่อยกินอิ่มแล้วก็ไปเนาะ
บ่มีคือหรอก
ไป ไปดอก
ปลาแดกนี่ซิมบ่ได้พ่อ
ไหนครับ ปลาแดก ปลาแดกเอาไว้ของฝา
เนาะ แซ่บ เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยว
ครับ
โอเค ซอยล้างจงล้างจานเทรนเนอร์มาใหม่ครับเนี่ย สุดยอดครับ
เขาว่าได้
ซอยกันซุปเปอร์เจ๋งพร้อมดิ ต้มซุปหางวัวครับ ครับ สวัสดีครับ ต้มซุปหางวัว มาดิ มาดูหน่อยมา โอ้ยหน่อย มา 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 มาหาพระเอก เห็นรถจอดเลยตักมาให้ไง คันว่าบ่อยู่ก็สิให้ยอดไอคิวไปเลย
เพื่อน
มา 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 ต้มซุปหางตากฝนมาให้เลยนะครับ นี่ โอ้โห เห็นรถพระเอก เดินออกมาหน่อยเด้อ แข็งบ่ เอ้า มา ร้อนๆ นะ ครับ ครับ
เจอกัน
ครับ สวัสดีครับบ่าว
โอ้
บ่ อาจารย์เพิ่นปรุงก็เลยเอาตังมาแบ่งมา
ใครปรุง
อาจารย์นี่
สองคำ
ว่า
คือรถ
บ่ดอก